หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ทำการสุ่มกาชาหาเจ้าตัวละครโกเคสึระดับ UR มาไว้ในทีม ในวันนี้กระผมเองก็เลยจะมา Review ให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้รับชมกันแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับว่ารายละเอียด skill ของเขาทั้งหมดมันใช้งานอะไรยังไงกันบ้าง และความสามารถโดยรวมของตัวละครตัวนี้มันจะคุ้มค่าแก่ตั๋วดำ180 ใบหรือไม่นะเมื่อมันเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยเพื่อนๆทุกท่านจะได้คำนวณและดองตั๋วไว้ให้ดี และดูพลังลบโดยรวมของเขาจัดไปเลย7,900,000 กว่า damage นี้น่าจะจัดจ้านกันอย่างแน่นอน เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆดูท่านจะเข้าไปรับชมการ Review โกเคสึระดับ UR ทั้งหมดภายในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Man Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุดคุ้มที่สุดและโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆทุกๆท่านได้เลือกสรรเพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์จีนโอ้สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้กระผมเองจะมาทำการ Review เจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตัวละครตัวใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการ Review ภายในคลิปวิดีโอนี้บอกเลยว่าต้องจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติท่าทางเป็นแบบไหน การโจมตี ultimate ท่าทางยังไงความสามารถใช้อะไรยังไงกันบ้าง รวมไปถึง passive skill ติดตัว และที่สำคัญ passive skill ปลุกตื่นขั้น UR มันใช้งานแบบไหนกันแน่ เพราะความสามารถของเขาโดยรวมทั้งหมดตัวละครตัวนี้มันจะมอบโล่อมตะให้กับเพื่อนของเราภายในทีม แต่มันจะไม่ได้มอบให้กับทุกตัวนะ มันจะมอบเฉพาะบางตัวเท่านั้น และที่สำคัญโล่อมตะของเขามันสามารถโดนแก้ทางได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูโมเดลตัวละครของเขาภายในเกมกันก่อนนะครับสำหรับอย่างแรกเลยก็จะเป็นโมเดลแบบธรรมดา ซึ่งมันจะออกแบบมาได้เท่มากๆนะสำหรับโมเดลนี้ และส่วนในการติดผลกระหน่ำนะครับท่ากดของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากๆ หน้าตาของเขาดุดันแบบสุดๆ รวมไปถึงลูกกระตาของเขาตรงนี้ โอ้โห น่ากลัวจัดๆสำหรับ skill แรกก็จะเป็นการโจมตีปกติใส่ศัตรูเป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 120%คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดการโจมตีปกติของเขาก็ออกแบบมาได้เท่มากๆซึ่งจะเป็นการชาร์จหมัดและต่อยไปด้านหน้าถ้าผมจำท่านี้ไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเหมือนกับเจ้าตัวโกเคสึของร่างที่1ร่างนี้นะครับนี่ฮะคล้ายๆกันเลยแต่ของ UR จะเป็นสีแดงนะอันนี้จะเป็นสีม่วงส่วน skill ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ skill ultimate นะครับทำการโจมตี combo ต่อเนื่อง2ครั้งใส่ศัตรูเป้าหมายในแถวแนวนอนซึ่งจะโดนศัตรูทั้งหมด3ตัวละครด้วยค่าความเสียหาย 800% คิดจากค่าพลังโจมตีพื้นฐานทั้งหมดและหลังจากที่เราโจมตีไปแล้วมันก็จะมีโอกาส 50% ที่จะทำให้เป้าหมายตัวละครตัวนั้นติดสถานะสาหัสกระดูกหักสีเหลืองไปเลยซึ่งถ้าเกิดมีตัวละครตัวใดมาทำการโจมตีซ้ำสถานะสาหัสตรงนี้ก็จะมอบพลังโจมตีหรือมอบค่าความเสียหายแรงขึ้นเพิ่มเติมไปอีกจำนวน 600% ในการโจมตีขั้นพื้นฐานแบบแรกก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับนั่นก็คือการกระทืบพื้นและเอาหินขึ้นมาพร้อมกับฟาดไปยังด้านหน้านะให้โดนศัตรูทั้งหมด3ตัวละครเมื่อโจมตีไปแล้วมันก็จะติดกระดูกหักสีเหลืองหรือสีทองนะครับตามที่เพื่อนๆได้เห็นเลยหากมีตัวละครตัวใดมาทำการโจมตีซ้ำมันก็จะโดน damage แรงขึ้นนะครับเพิ่มเติมไปเป็น 600% ซึ่ง damage 600% ตรงนี้มันจะเอาไป combo คู่กับ passive skill ตัวของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ได้ด้วยนะส่วนการ combo กับตัวละครตัวอื่นๆอย่างเช่นเจ้าตัวซุยริวระดับ UR เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าเจ้าตัวละครตัวนี้มันจะ combo คู่กันได้หรือไม่เนื่องจากมีคนสงสัยว่า2ตัวละครตัวนี้มัน combo คู่กันได้หรือไม่เพราะฉะนั้นเราจัดไปเลยครับผม ultimate ของเจ้าตัวซุยริวต่อยแยบไปครับจังหวะนี้1ทีครับผมติดกระดูกหักสีทองนะแล้วก็ต่อยย้ำต่อยย้ำต่อยย้ำแล้วก็โดนระเบิดหรือเปล่าครับเรามาลองสังเกตดูโป๊ะเรียบร้อยไปครับผมโอ้โหโดนระเบิดด้วยนะซึ่งเอาเข้าจริงผมก็มองว่าตัวละครทั้ง2ตัวนี้มัน combo คู่กันได้นะครับเนื่องจากการระเบิดมันแยกกันนั่นเองและเดี๋ยวผมขอทำการทดลองใหม่กันอีกสักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับจังหวะนี้เจ้าตัวซูริวทำการโจมตีไปก่อนเลยครับผมอ่ะติดกระดูกหักสาหัสมาก่อนนะ1รอบโดนเบิ้ลไป1ทีโดนเบิ้ลอีก1ทีนะครับผมแล้วก็โดนระเบิดไปอีก1ดอกและหลังจากนั้นเอาโกเคสึโจมตีต่ออีก1ทีครับผมติดสาหัสแล้วก็โดนระเบิดเพิ่มเติมไปอีกครับโอ้โหบอกเลยว่าโดน damage แบบจัดหรือจะเป็นการ combo แบบนี้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวโซนิกโจมตีเปิดไปก่อนแล้วซุยริวโจมตีเปิดตามหลังจากนั้นมันก็จะโดนระเบิดไปอีกหนึ่งทีพร้อมกับเจ้าตัวซุยริวทำการ ulti เพิ่มเติมได้อีกเพื่อให้ติดกระดูกหักสีทองนะครับหลังจากนั้นก็จะโดนเบิ้ล damage แบบนี้และพอเบิ้ล damage ulti เสร็จก็จะโดนระเบิดกระดูกหักสีทองไปเลยจากผลสถานะของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR นั่นเองและการระเบิด damage ของสถานะสาหัสกระดูกหักสีทองมันก็มาจากผล passive skill ติดตัวของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกเลยนั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR จะมีอัตราการหลบหลีกอยู่ที่ 60% และถ้าเกิดมีตัวละครใดๆเคลื่อนไหวนะครับหรือว่าเราโจมตีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอสถานะสาหัสมันก็จะแปรเปลี่ยนไปเป็นสถานะระเบิดซึ่งการระเบิด damage เนี่ยจะอยู่ที่ 300%ของค่าสถานะสาหัสตรงนี้นะครับในส่วนนี้ผมมองโดยรวมว่า meta ณปัจจุบันตอนนี้มันเป็น meta ของสถานะระเบิดไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR เป็นการระเบิดจากสาหัสเจนอสระดับ UR เป็นการระเบิดจากสถานะเผาไหม้แบบพิเศษของเจ้าตัวมิลสกัดก็มีสถานะระเบิดเหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ 500% เลยนะส่วนของอะตอมิกระดับ UR ตัวนี้มันไม่ได้มีสถานะระเบิดเหมือนกับไอ้พวกเจ้าตัวซูริวแต่ความสามารถของตัวละครตัวนี้มันขึ้นอยู่กับการบดขยี้แบบพิเศษซึ่งมันจะดีม มากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวตานี้ผมขอลอง combo กันสักนิดนึงครับสำหรับสถานะระเบิดเริ่มแรกโซนิกโจมตีก่อนครับผมซุยริวทำการ ulti ฟรี1ทีครับแล้วก็ติดกระดูกหักสีทองนะพร้อมกับเจ้าตัวเจนอสครับติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษไปแล้วก็รู้สึกว่าจะโดนระเบิดไปด้วยเมื่อกี้พร้อมกับเจ้าตัวเจนอสทำการ ulti ซ้ำอีกหนึ่งรอบครับผมเป็นการติดสถานะเผาไหม้แบบพิเศษพร้อมกับโดนระเบิดไปเลยโอ้โหแล้วก็ระเบิดมันแรงมากนะต่อมาเป็นเจ้าตัวซูริวครับผม UR ทำการ ulti ฟรีไป1ครั้งไม่ใช่ ulti ฟรีดิ ulti ปกติ1ครั้ง ulti เพิ่มต่ออีก1ครั้งแล้วก็ ulti เพิ่มต่ออีก1ครั้งติดสีทองปุ๊บโดนกระดูกหักระเบิดทันทีพร้อมกับเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR จังหวะนี้โจมตีไปครับผมติดสาหัสหรือไม่ถ้าเกิดว่าติดก็โดนระเบิดเช่นเดียวกันโดยรวมจังหวะนี้ damage ที่ผมทำได้นะครับน่าจะอยู่สักประมาณ118 ล้านนะครับผมโอ้โหแล้วดู damage ดีขึ้นเยอะมากๆสงสัยน่าจะแยกย่อยนะครับว่าแต่ละตัวใครทำ damage ได้เยอะที่สุดและส่วนความสามารถอันสุดท้ายนั่นก็คือ skill ระดับปลุกตื่นนะครับสำหรับเจ้าตัวโกเคสึมันจะมีโล่อมตะให้กับตัวละครของตัวมันเองเมื่อโดนโจมตีใกล้สู่ความตายหรือเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวของเขาและไอโล่อมตะตัวนี้มันสามารถอยู่ได้จำนวน 5 ครั้งนะครับหรือว่าคูณ 5 หลังจากที่โล่หายไปแล้วก็จะฟื้นฟูเลือดขึ้นมา 100% อีกทั้งแต่ละตัวละครสามารถใช้โล่อมตะตรงนี้ได้สูงสุดอยู่ที่ 2 ครั้ง วิธีการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยครับผมเอาเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตัวนี้วางไว้ตรงกลางนะครับย้ำนะครับวางไว้ตรงกลางอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่ว่าจะหน้าหรือหลังถ้าเกิดเพื่อนๆเอามาไว้ตรงริมบนตัวละครที่จะได้โล่อมตะจะมีแค่3ตัวนั่นก็คือเจ้าตัวโกเคสึ UR King UR และก็เฮลไฟเฟรมระดับ UR แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ไว้ตรงกลางคนที่จะได้รับโล่ก็จะมีเจนอส UR โซนิก UR King UR แล้วก็เจ้าตัวโกเคสึระดับ UR มาครับเดี๋ยวผมมาทดลองใช้โล่อมตะให้เพื่อนๆทุกท่านได้ดูกันดีกว่าซึ่งโล่อมตะของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตัวนี้ไม่สามารถโดนทะลวงได้นะครับถ้าเกิดว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามมีการทะลวงฝั่งเราก็จะไม่ได้โดนทะลวงโล่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะส่วนเจ้าตัวเฮลเฟรมเมื่อกี้ก็ขึ้นโล่อมตะไปแล้วนะแล้วก็หายกันไปเพราะว่ามันโดนทะลวงไงเนื่องจากเจ้าตัวเฮลเฟรมแล้วก็เจ้าตัวโบรอสระดับ UR มันเป็นโล่อมตะที่มาจาก rune พิเศษมันไม่ได้มาจากเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR นะลองสังเกตดีๆถ้าตัวไหนที่ได้โล่จากเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR มันจะยืนอยู่ในสนามได้ยาวนานกว่าและก็จะไม่ได้โดนทะลุทะลวงทะลวงทะโละทะลมหรือล้มล้างนะครับผมหรือว่าลบล้างออกไปนั่นเองลองสังเกตดูจังหวะนี้ก็ได้นะเจ้าตัวโบลอสแถวหลังของผมเนี่ยโดนโจมตีแบบหนักมากๆนะครับผมแล้วก็จังหวะนี้เนี่ยดูด้านหน้าเห็นไหมติดทะลงทะลวงอะไรมาลบไม่ได้นะครับผมโล่อมตะอยู่แบบนี้เลยส่วนเจ้าตัวโบลอส UR เนี่ยใกล้ตายแล้วนะเพราะว่ามันเป็น rune โล่อมตะแบบพิเศษจากอันอื่นนะครับผมไม่ใช่จากโกเคสึระดับ UR หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านน่าจะเข้าใจนะดูจังหวะนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมยืนนานมากๆส่วนเจ้าตัวโบลอส UR คือโล่หมดไปแล้วนะครับโล่อมตะหายไปแล้วแล้วก็ตายไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นโล่ของโกเคสึระดับ UR มันจะสามารถใช้ได้อยู่ที่ 2 ครั้งนะยืนอยู่ในสนามยาวๆนะครับผม4ตัวละครที่อยู่รอบๆตัวโกเคสึระดับ UR ไม่หายไม่ตายนะครับณจังหวะนี้โดน damage เข้าแค่1ครับผมทะลุทะลวงทะโลทะโลไม่ได้เลยครับผมดูสิขึ้นมาคูณ2แล้วนะครับยังเหลือโล่อยู่นะอยู่ที่2หน่วยนะครับผมหรือว่าคูณ2นั่นเองและเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงว่าเราจะสามารถใช้โล่อมตะได้อีกครั้งหนึ่งหรือไม่เพราะว่าเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR เขาบอกไว้ชัดเจนว่าจะใช้ได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับผมภายใน 1 การต่อสู้อาจังหวะนี้ก็โดนโจมตีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ติดโล่อมตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นครั้งที่2นะที่เราติดซึ่งผมมองว่าไอ้โล่อมตะของเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตัวเนี้ยมันดีกว่าของเกริวกันชูบ SSR บวกนะครับเนื่องจากโล่ของเขาเนี่ยมันไม่สามารถโดนทะลวงได้แล้วมันก็ยืนอยู่ในสนามได้ยาวๆนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โดน stun เราสามารถ ulti ใส่ฝั่งตรงข้ามได้แบบฟรีๆเลยนะคุณผู้ชมดูดิแต่มันจะมีวิธีการแก้ทางอีกอันนึงนะครับผมที่มีคนมาคอมเมนต์บอกนะว่าไอ้โล่อมตะตรงนี้มันแพ้ทางดาบนะครับผมหรือว่า rune ดาบอันใหม่นะครับดาบแดงซึ่งไอ้ดาบแดงอันนั้นเนี่ยมันสามารถโจมตีทะลุโล่ได้นะครับก็คือโจมตีมาปุ๊บเข้าตัวละครของเราแบบเต็มๆแล้วก็อาจจะตายได้เลยนะมีคนคอมเมนต์บอกมาประมาณนี้นะคุณผู้ชมแต่ผมยังไม่ได้ทำการทดลองว่าจะเป็นจริงแบบนั้นหรือไม่เพราะนะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามใช้ rune เป็นพลังสีม่วงนะครับผมแล้วก็ดูตัวละครของผมยืนอยู่ในสนามได้นานจริงๆครับผมจังหวะนี้เป็นการปิดฉากแบบครั้งสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยหายไปเลยครับซึ่งเอาเข้าจริงจังหวะเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้มีเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR หายออกจากเกมไปตั้งแต่ turn แรกแล้วนะแต่พอมีผล passive skill ติดตัวขั้น UR ตรงนี้เข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันทำให้ตัวละครของเรานั้นยืนอยู่ในสนามได้ยาวนานแบบสุดๆถึงแม้ว่าโล่อมตะของเขามันมอบให้กับตัวละครรอบๆตัวมันแต่ความสามารถหรือประโยชน์จากตัวละครตัวนี้มันมีดีโคตรๆนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะสำหรับตัวดำ180 ใบใครเปิดหาตัวนี้ได้แนะนำว่าให้จัดเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยเป็นตัวละครที่ยืนได้นานอยู่พอสมควรแล้วก็จากการต่อสู้เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าไอ้เจ้าตัวโล่อมตะของโกเคสึระดับ UR มันแพ้ทางดาบแดงซึ่งก็คือดาบแดงอันนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนๆท่านใดที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยก็เก็บดาบแดงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเป็น rune แบบพิเศษนะแต่ข้อมูลในส่วนนี้ผมเองยังไม่ได้ทดลองนะว่ามันจะทะลุได้จริงหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าโดยรวมเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ตัวนี้มันคุ้มค่าแก่ตัวดำ180 ใบจริงๆครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าสุดท้ายนี้แต่ก็ไม่ท้ายที่สุดเพื่อนๆทุกท่านมีความคิดเห็นอะไรใดๆเกี่ยวกับเจ้าตัวโกเคสึระดับ UR ก็สามารถคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้แบบเต็มที่นะอีกทั้งก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะทำการกดปิดคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน